สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ krookie อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรามีรถ Toyota Camry นะครับ เอ ซี วี สี่สิบ นะครับ อาการเครื่องสั่นนะครับ และก็ลักษณะอาการคือติดไม่เต็มสูบนะครับ แล้วก็มีโค้ดไฟโชว์ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมีไฟอยู่ด้วยกัน สอง ตัวครับที่โชว์ขึ้นมาตอนนี้ครับหนึ่งก็คือไฟ Check Engine นะครับ ซึ่งเป็นรูปของเครื่องยนต์แล้วก็ไฟ VSC นะครับ ควบคุมการขับขี่นะครับ หรือเขาเรียกว่า VSC System นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าซึ่งลักษณะของไฟแบบนี้นะครับ มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ลักษณะดูลองการเร่งเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์มีการเร่งได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องยนต์คันนี้รถยนต์คันนี้นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวมาเอาเครื่องทดสอบเครื่องวิเคราะห์เข้ามาดูอีกทีหนึ่งครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นไฟโชว์ที่หน้าปัดของตัวรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องเข้าไปสู่ในกระบวนการของการวิเคราะห์นะครับ ว่ารถยนต์คันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ดังนั้นเราก็จะเข้าสู่โปรแกรมการวิเคราะห์นะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของรถยนต์คันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Camry นะครับ เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของโปรแกรม TechStream นะครับ ก็จะเข้าสู่โปรแกรมนะครับเมื่อเข้าสู่โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปสู่ในส่วนของ Connect นะครับ to Vehicle ซึ่งกระบวนการการ Connect นะครับ เราจะต้องมีการเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของ Connect Vehicle จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ เรียกดึงเอาข้อมูลดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าโมเดลของรถนะครับ ก็จะเป็น เอ ซี วี แล้วก็ Vehicle Spec ก็เป็น สอง เอ แซด เอฟ อี นะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกในส่วนของ Option ในแต่ละตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็น Camry ปี ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์แปด ก็เลือกเข้ามา จากนั้นก็ไป select ข้อมูลอื่นๆ มี VSC ไหมนะครับ ซึ่งคันนี้จะมีระบบนะครับ ควบคุมการเลื่อนถลายนะครับ ควบคุมการขับขี่ก็เป็นระบบ VSC นะครับ เมื่อครบแล้วนะครับเราก็กดไปที่ next นะครับ โปรแกรมก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับอ่านข้อมูลที่เกิดขึ้น ครับเมื่อโปรแกรมเข้าสู่หน้าหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่การวิเคราะห์ซึ่งลักษณะของการวิเคราะห์ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ นะครับก็คือ Engine and อี ซี ที เราก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้หรือจะกดที่ปุ่มสีเขียวก็ได้นะครับ อตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า จะขึ้นในโค้ดของ พี ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สาม ห้า สอง ศูนย์ สาม ห้า สาม และ ศูนย์ สาม ห้า สี่ นะครับซึ่งหลังจากการสังเกตดูนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ Freeze Frame นะครับก็คือในรูปของคล้ายๆกับเกล็ดหิมะนะครับเราลองคลิกเข้าไปดูครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร โปรแกรมก็จะมองให้เห็นว่า ช่วงที่เกิดขึ้นนั้นเกิดอาการสาเหตุอะไรเช่น Engine Speed นะครับในช่วงที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับจากนั้นก็มีการ ตกของเครื่องยนต์นะครับก็หมายความว่ารอบของเครื่องยนต์นั้นตกลง นะครับปึ๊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 บลงมานะครับก็เหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยทำให้ เครื่องยนต์นั้นเกิดการสวิงตัวนะครับโหลดของเครื่องยนต์ก็มีการดึงโหลดเพิ่มมากขึ้น นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับก็แปลว่าในเกิดขึ้นในช่วงของ พี ศูนย์ สาม ห้า สาม นะครับที่มีปัญหา นะครับ ซึ่งเรามองเห็นได้ว่าในส่วนของ โค้ดที่เกิดขึ้นนะครับเราลองกลับไปดูที่โค้ดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ โค้ดที่เกิดขึ้นเนี้ยนะครับเนื่องจาก ผมตัวผมเองนะฮะได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่อาการมันสั่น นะครับเราเช็คแบบง่ายๆแบบ ช่างทั่วไปเขาทำกันก็คือลอง ชักปลั๊กคอยดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับเราชักไปชักมาก็จะเห็นได้ว่าอ๋อตัวนี้ขึ้นโค้ดนะตัวนี้ขึ้นโค้ดนะ ตัวนี้ขึ้นโค้ดนะแต่ตัวที่มีปัญหาจริงๆครับมันจะมีสัญญาณที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาที่มันเกิดปัญหาในการที่เราไม่ว่าจะเป็นการขับขี่เองไม่ว่าจะเป็นการติดเครื่องยนต์ธรรมดาเอง นะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมาก็แปลว่า มันขึ้น พี ศูนย์ สาม ห้า สาม มันบอกว่า ignition coil C primary and secondary circuit นะครับมันเกิดปัญหาขึ้นมาซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่า โค้ดปัจจุบัน นะครับเราก็จะไปเล็งปัญหาไปที่ในส่วนของ ระบบคอล์ยจุดระเบิดนะครับซึ่ง เครื่องยนต์ สอง เอ แซด นะครับระบบคอล์ยจุดระเบิดก็เป็นในส่วนของ อ่า direct coil นะครับ คอยแต่ละสูบของใครของมันนะครับก็ ก็จะเช็คขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นเราก็สามารถที่จะ เล็งเป้าปัญหาไปที่จุดที่เราต้องการได้นะครับ ดังนั้นที่เราชักปลั๊กมาเราก็เห็นได้ว่า คอย C เนี้ยนะครับหรือคอยสูบสามนี้นะครับมันเกิดอาการก็คือ เครื่องยนต์มันปกติคือมันไม่มีการสั่นเวลาที่เราชักปลั๊กคอยตัวอื่นๆมันจะมีการสั่นของเครื่องยนต์ นะครับดังนั้น สูบสามนี้เวลาเราชักปลั๊กปุ๊บเครื่องยนต์มันนิ่งไม่เกิดอาการใดๆเลยดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า ในส่วนของคอล์ยจุดระเบิด นะครับของสูบสามเนี่ยน่าจะมีปัญหา หรือเวลานั้นเราอาจจะมีการที่จะ สลับคอยระหว่างสูบสามไปใส่สูบสี่ดูซิว่า มันเกิดจากอาการของกระบอกสูบเองหัวเทียนเองหรือคอล์ยจุดระเบิด นะครับถ้าเราเปลี่ยนคอยไปอยู่ที่สูบอื่นแล้วอาการยังเป็นเหมือนเดิม นะครับก็แปลว่าอ่าคอล์ยจุดระเบิดตัวนี้แหละเสีย ดังนั้นวิธีการเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนคอยนะครับ แต่นอกจากนั้นถ้าเช็คดูแล้วเฮ้ยเปลี่ยนไปสูบสี่คอยยังใช้งานได้เราก็ไปเช็คที่ในส่วนของหัวเทียนหรือกำลังอัดหรือไฟที่มาจ่ายในส่วนของสูบนั้นๆนะครับซึ่งในส่วนของ Toyota เนี้ย จะมี ขั้วอยู่ด้วยกันสี่ขั้วนะครับก็คือไฟสิบสองโวลต์เวลาที่เราเปิด on เนี้ยจะมาสิบสองโวลต์แล้วก็มี ground มีสัญญาณ ไอ จี ที นะครับแล้วก็ ไอ จี เอฟ ก็จะเป็นสี่เส้นพอดีเป็นสี่ขั้วดังนั้นเราก็สามารถตรวจสอบตรวจเช็คได้นะครับ อ่ะดังนั้นครับในส่วนตรงนี้เราก็ไปเปลี่ยนในส่วนคอยนะครับตอนนี้ผม ทำการเปลี่ยนคอยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรามาเช็คโค้ดดูเฉยๆว่ามันเกิดโค้ดอะไรบ้างแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ VSC ขึ้นมาเพราะว่าการขับขี่ของส่วนนี้กำลังของเครื่องยนต์ไม่ได้ สมรรถนะเต็มที่นะครับมันก็ทำให้การควบคุมความเร็วของเครื่องยนต์หรือรอบของเครื่องยนต์ที่ในการขับขี่นั้นเพื่อจะล็อกความเร็ว ทำไม่ได้ดังนั้นมันก็เลยโชว์โค้ดตัวนี้ขึ้นมาพร้อมกันนะครับ ดังนั้นจุดนี้เห็นไหมครับเราจะเห็นจุดที่มันสังเกตเห็นก็คือไอตัวในส่วนของ freeze frame นะครับเราอาจจะคลิก นะครับในส่วนที่มันเป็นรูป freeze frame นี้แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็อ่านค่า ดูได้นะครับ จากนั้นครับเราก็ทำการลบนะครับเราจะทำการลบก็คือกดที่ clear dtc นะครับแล้วก็กดเข้าไปปึ๊บ จากนั้นเครื่องยนต์ก็จะทำการโปรแกรมก็จะทำการถามเราว่า เราแน่ใจนะที่จะมีการ เคลียร์ในส่วนของโค้ดที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เรามีการซ่อมบำรุงแล้วเราก็สามารถที่จะ เคลียร์โค้ดเหล่านี้ได้นะครับอ่าดังนั้นผมก็จะเคลียร์โค้ดนะครับ แล้วก็กด yes ครับ เมื่อเคลียร์โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เห็นได้ว่า โปรแกรมนั้นมันก็จะ ล้างข้อมูลออกไปอ่าตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าไฟ VSC เราหายไปแต่ไฟ check engine ยังโชว์อยู่นะครับดังนั้นเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูฮะ อ่าไฟ check engine เราก็ หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่คือลักษณะการเช็คการวิเคราะห์ และนอกนั้นครับเราก็ยังมาสามารถที่จะตรวจสอบนะครับค่าสดที่เกิดขึ้นนะครับว่า ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นนะครับเกิดอาการ อย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับเราลองมาดูในส่วนของค่าสดดูนะครับก็คือ data list นะครับก็กดเข้าไป ลองดู data list ของเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ เราลองเช็คเข้าไปดูใกล้ๆดูอีกทีหนึ่งครับ นะครับ ตอนนี้ Vehicle Speed นะครับเป็นศูนย์นะครับเนื่องจากเรายังไม่มีการขับขี่ นะครับรอบของยนต์อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยรอบ นะครับเก้าร้อยห้าสิบนะครับเก้าร้อยสามสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบรอบต่อนาที นะครับ Calculate Load อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนนี้รอบก็อยู่ประมาณหกร้อยนะครับหกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็อุณหภูมิน้ำอยู่ที่แปดสิบเอ็ดองศาเซลเซียสอุณหภูมิอากาศสี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ Mass Air Flow ครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า กรัมต่อวินาที นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ เอฟ นะครับ เอ เอฟ แล้วก็ short term นะครับ พวก short พวก time นะครับค่าก็ เป็นบวกนะครับติดบวกตอนนี้ติดบวกอยู่นะครับ รู้สึกว่า แบงค์สองเป็นศูนย์นะครับแต่แบงค์หนึ่งทำงานครับอ่าก็ถือว่าปกติครับ แบงค์สองเนี่ยอาจจะขึ้นในตอนที่ มีการปรับปรุงค่านะครับ แล้วก็ในการวิ่งนะครับเป็นการวิ่งของเครื่องยนต์นะครับค่าพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เราดูไล่ดูไปเรื่อยๆครับพวก ค่าต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ครับนี่คือคือค่าอื่นๆนะครับที่เราสามารถที่จะมองดู นะครับกรณีเหล่านี้นะครับที่เรามามองดูในค่าสดเนี่ย ในกรณีที่โค้ดของเครื่องยนต์อาจจะ ไม่ขึ้นนะครับเราก็มาตรวจสอบดูค่าที่มันเปลี่ยนไป นะครับค่าเปลี่ยนไป ดังนั้น ค่า เอ เอฟ เหล่านี้นะครับค่า เอ็ม เอฟ เอ เอฟ lambda พวกนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า กว่าๆนะครับโดยทั่วไปนะครับ นะครับไม่ถึงหนึ่งนะครับแต่ถ้ากรณีที่อาจจะทำงานที่การเร่งเครื่องยนต์อาจจะขึ้นถึงหนึ่งนะครับแล้วก็จะตกลงมายกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับ นะครับขึ้นหนึ่งปุ๊บ แล้วก็จะลงมาประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ โดยทั่วไปก็จะรักษาอยู่ประมาณนี้นะครับ เราลองดูในส่วนของแบงค์สองดูอีกทีหนึ่งครับ เซนเซอร์สอง นะครับออกซิเจนเซนเซอร์ครับ นะครับ เร่งเครื่องก็ไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้าอยากให้ขึ้นนี่เราลองถอดปลั๊ก เอ เอฟ ดูครับขึ้นแน่นอนเพราะว่าถ้า เอ เอฟ ไม่ส่งสัญญาณแบงค์สองนี่จะต้องทำหน้าที่แทนทันทีนะครับ แล้วตอนนี้ก็ถือว่าในการทำงานของยนต์ยังปกติอยู่หลังจากที่เราเปลี่ยนคอยมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือในส่วนของ อ่าการทำงานของเครื่องยนต์นะครับอ่าตอนนี้มุมจุดระเบิดล่วงหน้าก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศา นะครับ อ่า ในการฉีดของน้ำมันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด millisec นะครับก็อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ การยกของหัวฉีดก็ประมาณ สองส่วนพันวินาทีนะครับ ปริมาณน้ำมันก็ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตรนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับในช่วงกรณีที่เราเดินเบานะครับรอบเครื่องยนต์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ตัวนี้ก็คือในส่วนของการตรวจสอบค่าต่างๆนะครับโดยทั่วไปเวลาที่เราเข้ามาดูค่าสดเหล่านี้นะครับเราก็จะ เข้าดูในส่วนของค่าต่างๆ สามารถดูได้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สิบสาม นะครับจุดสองโดยทั่วไปค่าเหล่านี้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ที่ควบคุมด้วยการทำงานด้วยอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นะครับต่ำกว่า เก้าถึงสิบ โวลต์เนี่ยเริ่มมีอาการแล้วนะครับ ดังนั้นไฟจะต้อง ถึงค่าที่กำหนดนะครับอันนี้คือในส่วนของ การตรวจสอบค่าต่างๆนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าเห็นคลิปนี้ดีก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ก็ฝากคลิปดีๆเหล่านี้นะครับเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ